ครับผมสวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้พามาหาเลาะ ป่าเลาะดงนะครับ หาเก็บผักเก็บหญ้าในป่าในดง หาเก็บผักกูดนะครับ ไปเบิ่งนำกันครับว่ายอดผักกูดจะยอดงาม หน่อยหลายปานใด ไปลุ้นกันไปเรื่อยครับ อันนี้เป็นยอดที่มันยาวนะครับ เอาส่วนปลายมันครับ อันล่างอีกครับ ยอดงามๆนะครับ กูด อยู่ตามริมห้วยในป่าในดงนะครับนี่อีกยอดนึงงามๆเลยเนี่ย อันนี้ไงอวบๆนะครับ ช่วงนี้ถือฝนนะครับก็จะเกิดไรนะ ฝนมาแล้วนะครับ น้ำล้นฝาย ยอดงามเลยครับเนี่ย ยอด ยอดนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ลวกกินก็ได้แซ่บเพื่อกันครับ จุดแรกก็ได้ยอดงามนะครับผมเนี่ย ยอดน้อยยอดใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีทุกรูปแบบเลยนะครับ ทั้งยอดบวบงามทั้งยอดน้อยยอดใหญ่นะครับ ยอดสั้นนะครับ นี่ยอดบาน อันนี้น้อยนะครับ เนี่ยส่วนฝ่ายมันครับ ลวกแซ่บเพื่อกัน นี่ครับยอดงามเลยครับเนี่ย อวบๆครับ นี่ครับยอดงามนะครับ ยอดสั้น ยอดที่ยังบ่บานครับ เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ ยอดอ่อนๆนะครับ ยอดหลายนะครับยอดงามพร้อม ด้านในนะครับ ยอดหลายอยู่นะครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ ขูดผักป่าตามธรรมชาติเลย มียอดเนี่ยเก็บหลายนะครับ ยอดก็เริ่มบาน คนมามาเก็บนะ บางยอดก็ยังตุ่มๆอยู่ แล้วแต่สิเลือกเอาครับ ก่อนนี้ยอดหลายนะครับสามยอด ยอดที่บานแล้วตุ่มๆอยู่ก็มีครับ ก่อนนี้ก็ ยอดเริ่มบานครับ ตุ่มๆอีก อันในเห็นยอดของ ผักน้ำนะครับเนี่ย เก็บออกจากยอดครับ ผักน้ำแถวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ นี่ยอดของผักน้ำนะครับ อ่อนๆนะครับยอดอวบ ลวกกินกับเพิ่มแจ่วแซ่บครับ ยอดสั้นครับ มักยอดจั่งซี้นะยอดสั้น ยอดใหญ่แล้วก็งามแล้วก็อวบ อาจจะมันหอยแซ่บนะ แต่ว่าหลายคนก็มักยอดที่มันบานแล้ว นี่ อันดับนี้นะ เมื่อกี้ผมบ่เก็บบางเทื่อครับยอดบาน เอาแต่ยอดอวบๆหลังๆมาก็ เพิ่นบอกว่าเก็บมาโลดนะ ก็ได้เก็บเอานะ นี่ก็มีครับ เบิ่งครับมาลองมังกรผมเคยถ่ายตรงนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตรงนี้แห้งนะครับ บ่มีน้ำ มารอบนี้มีน้ำมีปลาแล่นแล้วครับผม ฝนตกก็ หลายเทื่อนะครับ เก็บผักกูดต่อไปครับผม ต้นบอนนะครับ ยอดงามนะครับ ยอดหลายอยู่ดอก แต่มันค่อนข้างที่จะรก เพราะว่าบ่ได้ถางไว้นะ มันถางไว้ก็สิหาง่ายเก็บง่ายพร้อมนะ เห็นยอดง่าย แล้วก็ที่สำคัญบ่เป็นตาย้าน <laughs> เดี๋ยวนี้ก็จะย้านงูย้านเงี้ยวนะ เพราะมันรก นี่ครับ งามๆทั้งนั้นเลยครับ ยอดหลายๆนะครับ ยอดสั้นยอดยาวยอดบาน ยอดตุ่มๆอวบๆทั้งนั้นเลยครับ ที่มียอดงามอยู่ครับ ทั้งยอดบานทั้งยอดตุ่มๆ ป่ามันรกนะครับบ่ได้ถาง ก็เลยเก็บยากแน่นะ มันยอดหลายอยู่นะค่อยเก็บไปเรื่อยๆนี่ อันหน้าก็มีอีกครับ ป่ารกก็ค่อยเก็บครับ นี่ครับ ยอดอวบๆนะครับเนี่ย อันหน้ามีอีกครับหลายเลยครับผม หาเลือกเอานะครับ มักแบบใดเก็บแบบนั้นนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ นี่สังเกตว่าจะมีขี้ฝุ่นนะครับติดอยู่ เพราะว่ามันอยู่ริมห้วยนะน้ำ คลองน้ำห้วยมา ล้นมันล้นห้วยนะครับ ช่วงน้ำมาใหม่ๆก็จะเปื้อนขี้ตมก็เอาไปล้างเอาครับ โอ้ยอดนี่ยอดงาม อวบคักนะ อยู่ริมห้วยนะ ริมร่องน้ำป่าในดง ด้านในครับ อันนี้ก็ใหญ่ยอดงามนะครับ น้ำเริ่มไหลแล้วครับน้ำมีแล้ว เดี๋ยวมารอบหน้าจะพาพี่น้องมา หาใส่ปูนะครับ หาล่อปูนะครับ ซื้อโครงไก่มาเฮ็ด เหยื่อล่อปูนะครับเพราะว่าน้ำมาหลายแล้วครับ ยอดงามดีครับ ยอดอวบๆใหญ่ๆนะครับ มียอดนาสันนี่ผมมักยอดแบบนี้แหละเนี่ย จะล่างเอาดีๆนะครับผัดน้ำมันหอยแซ่บนะ บางคนก็มักยอดบานๆแบบนี้นะ ที่ผมไม่เคยเก็บยอดบาน มาเก็บเป็นยอดแบบนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายคำถาม หลังๆมาเพิ่นก็บอกว่าเก็บมาโลด ลวกแซ่บเพื่อเก่าแล้วนะ แต่ต้องเก็บเอาครับ นี่ ในเบิดเอาเนี่ย อันนี้ครับ อันในกันหลายครับผม อ่อนอ่อนนะครับ ผัดน้ำมันหอย หรือว่าจะลวกกับป่นกับแจ่ว แล้วแต่ มักไผมักมันนะครับ แล้วแต่ความมักของแต่ละคน ปรุงอาหารได้ หลากหลายเมนูนะครับ อ่อนๆครับ น้ำงามครับ ยอดสั้น นี่ครับ ยอดลายอยู่ ที่ยอดงามๆนะครับ มีห้อยน้ำพัดมานะ น้ำพัด ห้อยน้ำผ่านนะน้ำปลามา หล่นคลองนะ ก็จะพัด ลักษณะก็จะเห็นว่า หญ้า ล่มนะครับ นี่คือ ช่วงที่น้ำมาแห้งนะน้ำมา ครับยอดสั้นครับ ยอดยาว ยอดงามดีครับ ยอดหลายนะครับถึงแม้ว่าจะหกไปนิดนึง แต่ว่ายอดก็หลายอยู่ครับ ห้าหกนะครับ ยอดผักหลายหลายครับ เลือกเอานะ ยอดสักหลากเลยครับ ยอดหลายแห้งครับ ครับหลังจากที่ใช้ระยะเวลาในการเก็บผักก็โดนเติมนะครับ ตอนนี้ก็เก็บผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ผักกูดยอดงามอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้ครับ นี่ มื้อนี้ได้หลายคักนะครับ ผักกูดนะครับทั้งยอดน้อยยอดใหญ่ ยอดอวบก็หลายครับนี่แบบนี้นะผมมักแบบนี้นะ ยอดที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะนี่ เครื่องหมายคำถามนะครับ แล้วก็มีผักน้ำแจมน้ำนะครับบ่กี่ยอดหรอกครับเพราะว่า มันเกิดแซมอยู่ป่าผักกูดนะครับซึ่งบ่หลาย แล้วก็มีหน่อไม้หน่อหนึ่งครับพอได้ไปต้มกับป่นกับแจ่วนะครับหรือว่าจะเอาไปแกงก็ได้เป็นหม้อน้อยอยู่นะครับนี่ หน่อไม้หน่อหนึ่ง รอบนี้หน่อไม้ยังบ่ใหญ่ยังบ่ออกหลายนะครับ ก็เลยเอาหน่อเดียวพอนะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับที่เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ในการสร้างสรรค์คลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำบายดีกันสุภูสุขคนบ่เจ็บบ่จนเงินทองเตรียมทงเตรียมท่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปแล้วสวัสดีครับ